หมอพลังจิตมาเคาะ ประตูหน้าบ้านเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีนะมันไม่มีอย่างอื่นเลยเว้ยสมุนไพรรวมเพิ่มความเสียหายจาก6เป็น7ถ้า6เป็น8ล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยอะไรอ่ะ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปต่อยอะไร งั้น โอเค คือ EP นี้ก็จะเน้นไปทาง หา XP เลยแล้วกัน เนื่องจากผมไม่รู้รหัสนะเราจะปลดล็อกแบบนี้เลย ลองดูว่าโฆษณานี่มันสามารถข้ามได้ไหมนะปกติมันจะมีรูปกากบาทให้นะถ้ามีรูปกากบาทขึ้นให้นี่เรากาออกได้เลยนะครับทุกคน มีกากบาทแล้วครับ ถึงแม้ว่าเราดูไม่จบนะ เราก็กากบาทออกไปได้ ถ้ามาเก็บทีหลังก็จะช้าแต่ว่า ตอนนี้ผมเก็บเวล คือไม่ต้องเป็นเหมือนผมก็ได้นะแต่ว่าของผมเน้นเก็บเวลไงเพราะว่าต้องหา skill สะเดาะล็อกกุญแจนักย่องเบาอะนะครับเผื่อว่าเราจะมีโอกาสชิงลูกระเบิดมาได้ ระเบิดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยในการลงบังเกอร์ ชั้นบนไม่ได้แล้วมีระเบิดขวดเลยแฮะ โอเค ระเบิดขวดมาตอนไหน นี่ไงมันก็บอกอยู่นะ อบอุ่นมันก็บอกอยู่ ครั้งนี้ถือว่าครั้งแรกของนาย คนอะไรจะโชคดีขนาดนั้น <laughs> อันนี้หลงตัวเองแล้ว โบะเฮ้ยเราเข้าไปได้ตรงนี้ ไม่ใช่ละนายทหารคนนี้ไม่ใช่มือใหม่ละ <laughs> ใช่ เก็บ โบะ ขยับมาหน่อย อุ้ย82พอดีเลย ไม่เอาไม่เอา82ก็คือ โดนเข้าไปตายเลย อันนี้ชุดทหารนะเกาะ24นะครับหมายถึงนี่นะก็คือมันตียักษ์ตัวนี้จะตีเข้า82นะครับ แน่นอนว่าบั๊กกำแพงเราต้องใช้มันแล้วล่ะ ตรงนี้ก็กำแพงเหมือนกันมาให้มันตีนัดนึงโอเคมา ถ้าไม่ให้มันตีมันจะไม่มาพร้อมกันนะ มันจะลัดเราคนละฝั่งเลยตัวหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งตัวหนึ่งก็อยู่มาหาเราอะไรประมาณเนี้ย ได้แสลงได้แต่ยาก เอ้ยแต่ถ้าเป็นยักษ์เนี่ยถ้ามันสวนมาไม่คุ้มนะทุกคนนะอย่าถ้าจะควงสองครั้งเนี่ยอย่าไปลองกับยักษ์ ตอนนั้นจำได้ว่าใส่ชุดธรรมดามาแล้วก็มาหาตัวนี้แล้วก็โบ๊ะเลย <laughs> มันก็เป็นไปได้แหละมันตี แรงมากๆเลยนะครับเกาะเท่าไหร่ถึงจะรอดเหรอโอ้ เอาเป็นว่าแจ็คเก็ตแล้วกันนะแจ็คเก็ตครบเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสรอด โอเค เมื่อกี้ผมทำได้ยังไง ไม่รู้ว่ามีใครถามหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมตอบแล้วกันนะ ก็กดเร็วๆ มันเป็น ทักษะเดียวกันกับชั้นบนเลยก็คือกดรูปมือแล้วก็กดรูปย่องเร็วๆ โอ้ no ลืมไปว่าต้องมีระดับ3เลย งั้นผมตีเอาเวล เปิดเร็วๆครับ กดเปิดแล้วก็กดล่อย่องอะเร็วๆ โอ้ แย่แล้ว ผมต้องรีบไปหาตัวอ้วนแล้วล่ะทุกคน หาตัวอ้วนแล้วก็รีบตีแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอาวุธประชิดเล็กๆเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆนะค่อยๆไป กลัวมันเห็น มันมีแต่อันโหดๆล่ะทุกคน ไม่ได้แล้วล่ะ ว้าวทุกคนผมได้แล้ว อันนี้สมานแผลครับ ก็เป็นหนึ่งใน ของดีที่เขาใช้กันนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มเลือดได้เอง อันนี้เต็มก็กดใช้มันก็ฟื้นไป100อันนี้ก็ของดี เห็น ผมเงียบๆก็ไม่ต้องไปห่วงไปนะครับ ผมยังไม่ตาย คือตอนนี้คิดแค่ว่าต้อง ไปตบตัวที่มันโหดๆอ่ะ อย่างเป็นยักษ์อะไรพวกนี้ตัวธรรมดาก็จะล่อไปแล้วกัน ล่อไประเบิดบึ้มก็เพียงพอแล้ว เกือบหมดแล้วล่ะครับ ตัวอ้วน ตรงนี้คงจะไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะว่าผม จัดการเรียบแล้ว ตรงนี้ก็จัดการเรียบ เรียบเลย มีแค่ตรงนี้ โอเค ก็จะเอาอะ ยังไงก็จะเอา ไม่คุ้มก็จะเอา เอาดิ คุยไม่ได้ โอ้ ผมว่าผมน่าจะทำผิดสูตรเรียบร้อยแล้ว ช่างมันเถอะ เราต้องไปต่อ เอาไว้ก่อนเราต้องไปต่อเว้ย ผิดสูตรแค่นั้นไม่เป็นไร แล้วเราก็จะไปจ้าเอ๋กับพี่ยักษ์ไม่ต้องห่วงครับ เรารอด แต่ถ้าไม่ใส่รองเท้าเนี่ยน่าจะไม่รอดนะทุกคนน่าจะโดนต่อยครั้งหนึ่งอะ แต่ถ้าซิกแซกดีๆก็จะรอดอะถ้าใส่รองเท้า <laughs> มีแค่ลูกเดียวผมก็จะทำ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันจะเป็นยังไง ค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับนิดนึง ค่อยๆขยับโอ้อันนี้ยังไม่ได้ค่อยๆ ได้แล้วขยับเข้าไปด้านใน <laughs> เวลไม่ขึ้นเลย เฮ้ยมันได้เวลน้อยหรือเปล่าเนี่ย เราต้องทำให้เป็นจังหวะเดียวกัน ต้องขอบอกก่อนนะครับวิธีนี้อันตรายมากๆนะ แต่ว่า ในตอนนี้ คิดไม่ออกแล้วอะทำให้เป็นจังหวะเดียวกันเสียงเดียวกันเลยถ้าโดนก็คือตายไปเลย โอ้โห เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเยอะกว่านี้ฉันก็ทำมาแล้ว เฮ้ยยักษ์ใช่หรือเปล่านั่น ใช่ เอาไปกิน เฮ้ยฉันต้องการหอก โอเคถ้ามีระเบิดลูกหนึ่งก็คือแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ต้องจับจังหวะดีๆหน่อย บางทีหลุดแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ก็วิ่งออกไปพยายามเอาตัวรอดแล้วกันวิ่งออกไป ทำไงอ่ะ <laughs> ก็ต้องวิ่งออกไปแหละทุกคน โอ้โห เป็นงานที่เสี่ยงมากๆ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละมาเปิดเลย เราได้นิ้วมาแล้วก็เปิดเลย เหมือนว่าของไม่สุ่มด้วยนะครับไม่สุ่มไม่อะไรเลยนะ โอเคชั้นสุดท้ายครับอ่ะ รอจังหวะนิดนึงให้มันวิ่งมาหาเราแล้วก็สวนไปเลยสวนมาเปิดตรงนี้นะครับ มันตีได้แล้วล่ะมันตีได้แล้วพอเถอะ โอ้โหมาหมดเลยมาหมดเลยไม่กลัวหรอกนะมา เรียบร้อยเฮ้ย เล่นไปนะ โอ้ตรงนี้ไม่ได้ละเปลี่ยน เฮ้ยมันเหลือนิดเดียวเอาไปปรับแต่งได้ น่าจะเจอปัญหาเดียวกันหมดทุกคนเลยครับ ก็คือต้องเพิ่มเลือดให้ทัน คือสเต็ปการตีของมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ในเมื่อ ตอนที่เลือดมันเนี่ยต่ำกว่า 150 แล้วก็ต่ำกว่า 90 อีกที มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน บางทีมันก็จะต่อยเรา2ครั้ง บางทีก็อาจจะมี เหมือนจะต่อยแหละ แต่ว่าอาจจะมีค้างๆอ่ะ ความเสียหายมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ดูดได้มากขึ้น เข้ามาเลย เข้ามาเลย โบ โอ้ แล้วตัวนี้ล่ะ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ฮะ เราจะไม่เย็นก่อนเลยเนี่ยฮะ โอ้ มันขึ้นเร็วมาก มันขึ้นเร็วมาก รีบเลย รีบ โอเค ได้ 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 แล้วถ้าเราเย็นจนตัวแข็งก่อนแล้วเราก็จะเดินช้าแค่นั้นเอง เราต้อง วิ่งไปเลย ตาย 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 เราไม่น่าจะสวนมันได้นะเนี่ย ดูอย่างตัวพวกนี้มองเรา ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ มันหาปืนไม่พอ ใช้ปืนหนีเสือป่าจระเข้เอาจริง เนี่ย มา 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 ไม่ใช่ละ ยิ่งเปลืองเข้าไปใหญ่ โอเค อ่ะ ต่อไป จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าไปรอบนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมไม่เปิดตรงนี้ก่อน ว่าเราเข้าไปรอบชนตัวนี้ แล้วก็โบะ พวกนี้ผมจะ ตัวเล็กๆนี่ผมจะสวนไปเลย เข้ามา เข้ามา จัดการให้เลือดเหลือประมาณสัก90นี่แหละมั้ง คิดว่าจะรอดจากกับดักที่ตัวเองสร้างอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ โหมดยากก็ทำได้นะครับ โว้วสับขาหลอกเรียบร้อยแล้วเราต้องรีบไปเปิดเลย อย่างน้อยก็ดีกว่าหอกแล้วกันหอกมัน2ครั้งไม่ได้ตัวนี้มัน2ครั้งได้เว้ย แต่ว่าก็ไม่เท่านี่อยู่ดี ล็อกระดับ3เลยโอ้สงสัยต้องโบกมือลาละ เพื่อไม่ให้ มันรกรุงรังเกินไปอะเอาเป็น ใส่ไปอันเดียวกันเลยกันมาใส่อันเดียวกันเลยจะได้รู้ว่าอันไหนมีเยอะมีน้อยนะครับผมจะเอาใส่ไปเลย แต่ถ้ามีอยู่3หีบนะครับผมก็จะแยกไปเลยว่าอันไหนเราจะใช้นะก็จะมีเรื่องชุดเรื่องอาวุธเรื่องยาอะไรพวกนี้ผมจะใส่หีบนี้แล้วก็พวกข้าวของกิ๊กก๊อกอย่าง สิ่งที่เราได้มาเนี่ยอย่างเป็นพวกแผ่นพวกอะไรพวกนี้ ผมก็จะเอาไว้เลยมาไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้เราจะไปลงโหมด hard กันนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคตัวนี้เลื่อยครับโบะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าเลือดมันต่ำกว่า50มันจะระเบิดนะครับยิงไปเลย <laughs> เฮ้ยไม่ทัน ปืนนี่ยิงไม่ทัน โอ้ไม่ต่างกันกับยิงพยาธิ3ตัวครับ ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเราจะลอบมันให้ตายเลยนะครับเราต้องแต่งตัวนี้เป็น <laughs> ถ้าอัพมาสัก2นี่โอเคเลยนะ อัพพลังชีวิตมา เนี่ย มันเหลือประมาณนี้ โอเคมีพลาดละ โห เรียกว่าหมดปืนไปเยอะพอสมควรเลย ไม่เบาเลยนี่ ตอนนี้เรามีครบแล้วนะครับ สีแดงครบละ ประมาณ 32 นะครับ ไปละ ไม่ต่อแล้ว อันนี้ผมเอาปืนเน้น เอาปืนมาเยอะๆเลย คือใช้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่เอามาเลย ในโหมด hard มีอะไรแตกต่างเลย 1 เกาะ 2 ซอมบี้มันจะมีตัวระเบิดเพิ่มเข้ามา 3 ยักษ์ ถ้าเลือดมันต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะวิ่งทันเรา แต่ว่าไม่ได้วิ่งเร็วกว่าเรานะครับ ยักษ์อ้วนนะเลือด 500 มันไม่ได้วิ่งเร็วกว่าเรานะ มันวิ่งเท่าเรานี่แหละ ประมาณ 44 มั้งความเร็ว 44 43 นี่แหละ ความเร็วของมัน